ครับ ขอสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง ครับ มาพบพ้อกับผมครับ บ่าวอ้วนอีสานครับ กับแนวทางประจำวันครับผม ของฮานอยแล้วก็ลาวครับ ไปได้ทั้งฮานอยแล้วก็ลาวครับ สำหรับคืนนี้ครับ คืนวันพฤหัสที่ 6 ตุลาคม 2566 ครับพี่น้อง สำหรับฮานอยเมื่อคืนนี้ก็เข้ามาตามนัดนะครับ ของปกติครับ ออกสองตัวท้ายครับผม 02 แต่ว่า VIP เกือบสามตัวแตกพี่น้อง ให้ไป 751 มันออก 791 ครับ เสียดายอยู่พี่น้อง บ่เป็นหยังครับ ตามใหม่ครับ ดูเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นนะครับ ไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันใดๆ ทั้งสิ้น เด็กหรือเยาวชนอายุต่ำกว่า 18 ปีควรให้คำแนะนำนะครับผม ก็สำหรับลาวที่ผ่านมาก็พุธที่ 4 นี่ครับ ของเมื่อวานเมื่อก่อนนะครับ พุธที่ 4 ตุลาคม 2566 พี่น้อง งวดที่แล้วครับ ก็ถือว่าเขาทั้งสามตัวทั้งสองตัวแล้วครับ เลขในตารางนั้นสามตัวแตกพี่น้อง แต่ส่วนจับคู่ให้มาออกตัวกลับเลขล่าง 69 พี่น้อง ตัวเด่น ตัวเด่น แต่ว่ามันเป็นให้มา ให้ไป 69 มันออก 96 ครับ นี่ครับ เดี๋ยวครับ เดี๋ยวเบิ่ง นี่ครับ ฮานอยเมื่อคืนนี้ ฮานอยเมื่อคืนนี้ เข้าตัวนี้ครับ นี่ ปกติ 02 นะครับ บ่ได้กลับเลยพี่น้อง ล่าง นี่ครับ ลาวเมื่อวันที่ 4 นะครับ ถือว่าเดินดีแล้วครับ ลาววันที่ 4 นี่ครับ 69 นะครับ เข้า 69 เลขในตาราง เลขในตารางนี่สามตัวแตกครับ ทั้งฮานอย ทั้งฮานอยนี่เข้าสี่ตัววินนะครับ สองรอบ ปกติกับ VIP ครับ เมื่อวันที่ 4 นะครับ เข้าสี่ตัววินนะครับ ลาวก็มาสามตัวแตกครับ ในตารางนะครับ แล้วจับคู่ให้เข้าที่ 69 96 นะครับ สำหรับลาว แต่ว่าฮานอยในสี่ตัววินสองรอบเด้อพี่น้อง ปกติกับ VIP ครับ สี่ตัววินเลย สำหรับลาวที่ผ่านมานะครับ 4 ตุลานะครับ นี่ก็มีของทั้งฮานอยทั้งลาวมาฝากครับ เฮ็ดขึ้นมาแล้วครับพี่น้อง เลขงามอยู่ครับ ย้ำนะครับ ดูเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นนะครับ ไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันใดๆ ทั้งสิ้นครับ เด็กหรือเยาวชนอายุต่ำกว่า 18 ปีควรได้คำแนะนำนะครับ นะครับ นี่เบิ่ง นี่พี่น้อง มีสี่ตัววินให้พร้อมครับมื้อนี้ครับ ฮานอยและลาวนะครับ วันศุกร์ที่ 6 ตุลาคม 2566 พี่น้อง แนวทางครับ วิ่งบอลอบนล่างก็คือ 3 กับ 7 พี่น้อง สี่ตัววิน มื้อนี้จัดให้สี่ตัววินสองคู่ครับ 3174 3864 เด่นคือ 3174 พี่น้อง สามตัวบน จัดให้สี่คู่พี่น้อง สี่หาง 174 173 384 864 ครับ เด่นๆ ก็คือ 174 พี่น้อง จับคู่ให้ 74 14 17 64 84 เด่นก็คือ 74 14 17 ครับผม ล่างก็จับคู่ให้ 43 31 70 73 86 87 เด่นๆ ก็คือ 70 กับ 73 พี่น้อง แคปหน้าจอไว้ครับ แคปหน้าจอไว้เด้อครับเด้อ เห็นกันแล้วเนาะครับเนาะ ของมื้อนี้ครับ ก็คือสิเห็นกันแล้วเนาะครับ สำหรับแนวทางของมื้อนี้ครับ ก็ย้ำนะครับ บ่สนับสนุนให้เล่นการพนันใดๆ ทั้งสิ้นครับ ดูเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นครับ เด็กหรือเยาวชนอายุต่ำกว่า 18 ปีควรให้คำแนะนำนะครับผม ครับ สุดท้ายนี้ก็อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ให้กับบ่าวอ้วนครับ ทั้งช่อง YouTube แล้วก็ Facebook ครับผม สุดท้ายนี้บ่าวอ้วนก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ